สตอรี่ลูกหนังขอเสนออาร์เนอร์สล็อตทำอะไรกับลิเวอร์พูลเขี้ยวลากดินที่ดุดันความกดดันอันหนักหน่วงรอยเท้าของเยอร์เกนคล็อปทีมที่มีแต่ซูเปอร์สตาร์โค้ชที่ไม่เคยคุมทีมในระดับนี้มาก่อนในชีวิตอาร์เนอร์กับลิเวอร์พูลมันกลายเป็นสิ่งที่แฟนบอลหวั่นใจไม่น้อยครับทีมที่แทบไม่เสริมใครเลยทั้งๆที่ยักย้ายใหญ่รอบลีกต่างพัฒนาทีมกันไปหมดมามาดัชเวลีผู้รักษาประตูใหม่ก็ไม่ได้ใช้เทียซ่านักเตะอีกคนที่ซื้อเข้ามาก็มีคำถามแต่เรื่องการบาดเจ็บแท็กติกก็ใหม่วิธีการก็ใหม่ไม่มีใครคาดหวังว่าการเปลี่ยนโค้ชจะทำให้สโมสรมาถึง ตรงนี้ได้ลิเวอร์พูลยังไม่แพ้อย่างเสมอไม่เป็นและชนะรวดกับอาร์เนอร์โค้ชคนใหม่ที่ต้องบอกว่าตักดินอจริงๆขอรับในวันที่เดือนครอบประกาศชื่อของอาร์เนอร์สล็อตร้องเพลงกลางแอนฟิลด์วันที่เขาให้คำนิยามว่าเขาเชื่อในโค้ชรายนี้มันเป็นวันเดียวกันกับที่แฟนบอลหลายคนตั้งข้อสงสัยความกังวลใจหลายอย่างมันเกิดขึ้นแต่ถึงตอนนี้สล็อตได้พิสูจน์ให้ใครหลายคนได้เห็นถึงสัญญาณความเก่งกาจ ในฐานะโค้ชคนหนึ่งคุมทีมแปดนัดรวมทุกรายการรวมทั้งแมตช์กระชับมิตรรวมถึงพรีเมียร์ลีก ยังไม่แพ้ใครชนะเจ็ดเสมอหนึ่งกระชับมิตรอาจทางผ่านพิสูจน์อะไรไม่ได้แต่หลายสิ่งหลายอย่างมันก็ยอดเยี่ยมสำหรับหงแดงจนถึงเวลาเอาของจริงครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษขึ้นชื่อเรื่องการรับโค้ชน้องใหม่แต่สล็อตก็ทำได้ดีเกินคาดบุกไปใต้อย่างอิปสวิชทาวน์ สองศูนย์ โชว์ทักษะการแก้เกมเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ บุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วบทขยี้อีก สามศูนย์ นัดเจอกับแมนยู โชว์ทั้งความสามารถในการเอาชนะในแง่แท็กติกชนะทั้งแรงจูงใจสามนัดชนะรวดแบบใสสะอาดหมดจดกลายเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่ตอนนี้ชนะได้สามนัดโดยไม่โดนยิงแม้แต่ลูกเดียวผลงานเปิดตัวโคตรเกินฝันสำหรับชาวเดอะคอปครับนอกจากนี้ยังสร้างสถิติยาว่าเป็นหางว่าวผู้จัดการทีมคนแรกของลิเวอร์พูลที่เอาชนะนัดเปิดตัวพรีเมียร์ลีกในรอบศตวรรษทำสถิติเอาชนะสองนัดทั้งเหย้าทั้งงอเยือนในรอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีผู้จัดการทีมคนแรกที่เอาชนะแมนยูในนัดเดียวได้นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ที่บ๊อบเฮดลีย์ทำไว้ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนแรกที่บุกไปเอาชนะแมนยูในเกม เยือนได้นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามหก หรือ แปดสิบแปด ปีเป็นผู้จัดการทีมคนแรกที่คุมทีมชนะในพรีเมียร์ลีกสามนัดแรกโดยไม่เสียประตูในรอบ สิบเจ็ด ปีชัยชนะสำคัญเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเหมือนบทพิสูจน์ขั้นแรกและสล็อตผ่านมันมาได้ผ่านไปแบบใสสะอาดด้วยการถล่มโรงละครแห่งความฝัน สามศูนย์ โดยภายหลังเขาออกมาเปิดเผยถึงแทคติกความเขี้ยวลากดินครับว่าเล่นยังไงถึงเอาชนะแมนยูได้ฤดูกาลที่แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกตัวประกบตัวต่อตัวในแผงมิดฟิลด์และกดดันไปที่นักเตะหมายเลข เจ็ด กับ สิบเอ็ด ฤดูกาลนี้พวกเขาเล่นอีกแบบโดยมีนักเตะหมายเลข เก้า และ สิบ ให้ไล่กดดันใช้แผน สี่ สี่ สอง ผมมองเห็น เห็นถึงความแตกต่างในความคิดของผมคือการทำงานหักเข้าไว้ตอนที่ภูเขาครองบอลสิ่งที่สำคัญคือแบ็คของแมนยูขึ้นสูงตลอด เก้าถึงสิบ ครั้งพวกเขาขึ้นไปสูงจริงๆดังนั้นถ้าเราแย่งบอลในแดนกลางได้และสวนกลับอย่างรวดเร็วโดยมีดีอาร์และซาร่ายืนสูงอยู่มันจะกลายเป็นสถานการณ์ดวลตัวต่อตัวตรงนี้เราต้องการมิดฟิลด์คิววิ่งได้เยอะและโชคดีเหลือเกินที่มีนักเตะสามคนของเราที่วิ่งได้ตลอดเวลาตอนถึงจังหวะดวลพวกเขาใช้ความดุดันเอาชนะผมคิดว่านี่แหละปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราคว้าชัยชนะอาร์เนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์ครับและเกมที่เราเห็นมันก็เป็นแอร์ บกนั้นเมื่อแดนกลางของแมนยูพลาดในการลำเลียงบอลขึ้นไปข้างหน้าจังหวะคาซามิโร่พลาดถึงสองครั้งสองคราวแบกสองข้างที่โหลดขึ้นไปก็ลงมาไม่ทันแล้วมันกลายเป็นรูโอใหญ่ๆที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นได้ประตูขึ้นนำสองลูกการมาของอาร์เนอร์สล็อตแทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปมากมายเลยครับระบบโครงสร้างมันถูกวางไว้อย่างดีและหนาแน่นตั้งแต่ยุคม็อบแต่รูปแบบการเล่นมันเปลี่ยนไปจากเฮฟวีเมทัลหนักๆสล็อตผ่อนเบาลงแต่ยังคงหนักแน่นในการกดดันคู่ต่อสู้เพื่อเอาชนะแย่งบอลและลิเวอร์พูลก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนเรื่องของตัวนักเตะแทบทุกตำแหน่งพร้อมใช้งานนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเสริมทัพน้อยปัญหานักเตะหมายเลขหกที่หลายคนกังวลว่าจะหาใครมาแทนสล็อตก็จัดการแก้ปัญหาด้วยการสร้างปีศาจตะวะใหม่อย่างกราเวนเบิร์กขึ้นมาตรงนั้นแน่นอนว่าโค้ชคนละคนครับมันเปลี่ยนแปลงอในบางรายละเอียดแต่มันไม่ได้เปลี่ยนไปทั้งหมดแบบหน้ามือเป็นหลังมือและนี่คือสิ่งที่สื่อนอกทำการวิเคราะห์เอาไว้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ออเดอร์สล็อตไทม์ตารางการใช้ชีวิตของนักฟุตบอลลิเวอร์พูลเปลี่ยนไปตามสื่อรายงานบอกว่าภายใต้การคุมทีมของคล็อปเนี่ยจะเริ่มงานสายเล็กน้อยแต่สำหรับอาร์เนอร์มันเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงสิบห้า ช่วงเช้าเพื่อสร้างความเข้มข้นในการฝึกก่อซ้อมเพิ่มระยะเวลาและเน้นอไปที่ความตระงอต่อเวลาด้วยอาร์เนอร์สล็อตถูกพูดถึงในด้านของการทำงานหนักมีจรรยาบรรณในการทำงานมีความรักมีไฟให้กับการคุมทีมเขาพยายามทำทุกอย่างให้ออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุดอีกหนึ่งสิ่งที่เปลี่ยนไปคือการประชุมทีมในช่วงเช้าครับต้องระวงตัวกันก่อนจะฝึกซ้อมในแต่ละวันเนอร์บอรดีเปิดเผยเรื่องนี้เอาไว้ว่าพวกเรามีประชุมเช้ากันเกือบทุกวันเหตุผลหลักๆก็คือต้องการให้นักเตะสนิทสนมเข้าใจแท็กติกเข้าใจแผนมากขึ้นได้พูดคุยกันร่วมกันก่อนจะฝึกซัก อ้อมในแต่ละวันและอีกหนึ่งสิ่งที่เปลี่ยนไปมันก็คือแผนครับ สี่ สาม สาม ของครอปกลายเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่เราเห็นเป็นส่วนใหญ่ฟุตบอลแฮร์รี่เมทัลเป็นฟุตบอลที่ครองบอลกำหนดจังหวะการแข่งขันและเป็นฟุตบอลที่เน้นชัยชนะสล็อตไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันไปทั้งหมดไม่ได้ปฏิวัติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้พื้นฐานดั้งเดิมของฟรอปและเพิ่มเรื่องเพิ่มเติมเข้าไปใหม่สล็อตยังคงใช้แผนการเล่นที่ปรับเปลี่ยนตามตำแหน่งการตัดตัดระหว่างเกมยกตัวอย่างเพนในเกมเจอกับเซบีย่าตอนแรกนักเตะคนนี้ยืนแบ็คขวาหลังจากนั้นถูกขยับเข้าไปยืนมิดฟิลด์ตรงนี้ก็แสดงให้เอ เห็นครับว่าสล็อตพร้อมสานต่อในสิ่งที่ครอบทามและกำลังพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อค้นพบสิ่งที่ดีที่สุด ในอนาคตข้างหน้าอีกหนึ่งกุญแจสำคัญของทีมคือแผงหลังในการขึ้นเกมครับรูปแบบการจ่ายที่แม่นยำการมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นเรื่องนี้ฟานไดออกมาเปิดเผยว่ามึงเห็นได้เลยว่าเรากำลังให้ความสำคัญกับการเล่นเกมอย่างมากความรับผิดชอบของแผงหลังมากขึ้นทั้งในยามมีบอลและไม่มีบอลอาร์เนอร์ใส่ใจทุกรายละเอียดของทักษะการเล่นฟุตบอลและการฝึกซ้อมขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับฟุตบอลในช่วงแรกเป็นเหมือนการวอร์มอัพมากกว่าสล็อตนามส่วนนั้นเนี่ยเอามาให้ ว่าเป็นส่วนหลักด้วยรวมไปถึงทักษะต่างๆเขาจะสั่งให้นักเตะหลีกเลี่ยงการเล่นท่าแปลกๆการหมุนการเทิร์นการโยกหลอกที่ไม่จำเป็นเน้นไปที่แท็กติกการเล่นเป็นทีมช่วยกันสร้างขึ้นไปแบบเป็นทีมและสร้างโครงสร้างที่ดีที่สุดเพื่อโอกาสในการส่งบอลของทีมและอีกหนึ่งสิ่งที่น่ายกย่องและน่าชื่นชมคือสปิริตของนักเตะลิเวอร์พูลครับจากเจอร์นันคล็อปมาเป็นสล็อตจากชายผู้ยิ่งใหญ่สู่โค้ชผู้กำลังพิสูจน์ตัวเองแต่นักเตะลิเวอร์พร้อมองค์ทำทุกอย่างที่โค้ชใหม่สั่งผลตอบของนักเตะในทีมก็ดีมากๆเชื่อฟังโดยไม่มีข้อโต้แย้งโมฮัมเหม็ด ซาลาบอกว่ามันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพราะการมาของคล็อปเมื่อเจ็ดปีที่ก็แทบไม่ต่างอะไรจากตอนนี้พวกเราแค่พยายามแย่งบอลเอาชนะให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้การมาของสล็อตก็แทบจะเหมือนเจ็ดปีที่แล้วแน่นอนหลักเขามีแผนการเล่นของตัวเองและพวกเราพยายามจะปรับตัวให้เข้ากับแผนนั้นเขาเข้ามาแล้วเรียกนักเตะรุ่นใหญ่ของทีมไปคุยเขาบอกกับเราว่าพวกคุณมีประสบการณ์กันแล้วต้องทำงานให้หนักนะพวกคุณต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเตะรุ่นน้องในความคิดของผมพวกเรากำลังทำตามระบบใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมและหวังว่าจะรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆอาร์เนอร์สล็อตกับโค้ชใหม่ ที่เข้ามากับภาพบางอย่างที่หายไปจากแฟนบอลลิเวอร์พูลคือการสะใจบ้าๆการดีใจแอคชั่นของโค้ชอาร์เนอร์จะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆดีใจน้อยๆแต่ก็แอบมีเลสไนในหลายจังหวัดครับเขาไม่เคยคุมซูเปอร์เปอร์แต่รู้วิธีการจัดการวันที่เปลี่ยนตัวเทรนออกมาเขาก็เดินไปคุยอย่างตรงไปตรงมาถึงเหตุผลว่าเพราะอะไรและทำไมและมันก็ได้ผลไม่มีปัญหาอะไรตามมาหลังจากนั้น อาร์เนอร์สล็อตทำลิเวอร์พูลในช่วงแรกได้เกินฝันเกินที่หลายคนคาดหวังถ้านับแค่ตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ตัวแทนของพร ออฟแล้วจริงๆครับหลังจากนี้เหลือแค่เรื่องระยะเวลามันจะพิสูจน์คนว่าจะเป็นคนที่ใช่เป็นชายคนนั้นไม่จะพาลิเวอร์พูลขึ้นไปอยู่ที่จุดไหนได้นานแค่ไหนแต่สำหรับตอนนี้กับโค้ชใหม่คนนี้แฟนบอลมีความสุขเหลือเกินครับพวกเขามีบทเพลงให้ร้องเชียร์ใหม่พวกเขาเชื่อแล้วคำพูดของเจิ้นครับวันนั้นมันน่าเชื่อถือจริงๆและนี่คือเรื่องราวครั้งนี้ชายผู้เปิดตัวราวดังภาพฝันอาร์เนอร์สล็อตทำอะไรกับลิเวอร์พูลความเปลี่ยนแปลงที่เขี้ยวลากดินและดุดัน